อืม ได้ที่แล้ว หืม หอม เฮ้ยหม้อรั่วแบบนี้จะเปิดร้านยังไงเนี่ย โอ๊ย ต้องออกไปซื้อใหม่ละเนี่ย โอ๊ย เสียเวลาทำมาหากินจริงๆ แถวนี้มีร้านไหนเปิดบ้างเนี่ย เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ หม้อดินนี่ หุยดีเลย แบบนี้เราก็ไม่ต้องซื้อหม้อใหม่แล้ว ของฟรี แถมดูมีกิมมิคแบบนี้ ลูกค้าต้องชอบแน่ๆ หืม หอมจัง เอ๊ะ หรือเราคิดไปเองนะ Delicious! Smell good more than the old recipes. เมื่อกี้ฉันพูดภาษาอังกฤษเหรอเนี่ย หรือว่าจะเป็นเพราะหม้อดิน ไหนลองอีกรอบสิ หืม จันปัง โอ้ คราวนี้เป็นภาษาจีน เอ๊ะ ใครอ่ะ สงสัยจะตาฝาด หืม สูตรเด็ดของฉัน แบบนี้รวยเละ
โจ๊กหม้อดิน ใครกินก็พูดภาษาต่างประเทศได้
มันจะจริงเหรอ
นั่นน่ะสิ ครั้งที่แล้วมากินก็ไม่เห็นพูดได้เลย
อืม พี่ออยขายฝันพวกเราปะเนี่ย
โจ๊กมาแล้วจ้า นินทาอะไรพี่กันจ้าสาว
เฮ้เปล่าค่ะพี่ออย
หืม วันนี้โจ๊กพี่ออยหอมเป็นพิเศษเลยนะคะ
ๆแน่นอนอยู่แล้วจ้า โจ๊กวันนี้พิเศษสุดๆเลย รับรองถูกใจแน่นอน
ค่ะพี่ออย
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ แต่ถ้าจะสั่งเพิ่มก็เรียกพี่ได้เลย
ค่ะ
ทำไมแกไม่ถามพี่ออยเรื่องสโลแกนล่ะ
เอ้า แล้วทำไมแกไม่ถามล่ะ
ฮึไม่เอาอ่ะ มามากินกันดีกว่า เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
โถ เห็นไหมล่ะ แกก็ไม่กล้า จะพูดภาษาต่างประเทศได้จริงๆเหรอ
Wow, the more I eat, the more it's yummy.
เป็นไงบ้างออม
ว้าว The more I eat, the more it yummy.
เฮ้ย เป็นอะไรออม อยู่ๆมาพูดภาษาอังกฤษใส่ฉันทำไม
ฮะ เมื่อกี้ฉันพูดภาษาอังกฤษเหรอ
ก็ใช่นะสิ จู่ๆก็พูดขึ้นมาโดนผีเข้าหรือไง
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันก็แค่จะบอกว่ามันอร่อยกว่าเดิมเท่านั้นเอง
หรือว่าสโลแกนของพี่ออยจะเป็นเรื่องจริง
เฮ้ย งั้นแกลองบ้างดิโยก
อืม ได้ได้
哎呀，真的好吃！
ไอ้หยา真的好吃
โยก แกพูดภาษาจีน
อะไรของแก ใครพูดภาษาจีน
ก็แกนั่นแหละโยก
ฮะ ฉันเหรอ แล้วเมื่อกี้ฉันพูดว่าอะไรนะ
อะไรชื่อชื่อของแกก็ไม่รู้ ไหนแกลองชิมใหม่อีกทีสิ
ได้ได้
เป็นไงบ้างทุกคน สูตรใหม่ของ เธอเป็นใครอ่ะ จะจะทำอะไรลูกค้าฉันอ่ะ
พี่ออยคุยกับใครอ่ะ
นั่นดิ
นั่นไง ตรงนั้นไง
ตรงไหนพี่ออย ไม่เห็นจะมีใครเลย
พี่ออยนอนไม่พอปะเนี่ย
ใจเย็นๆ
ไม่ต้องตกใจ ฉันคือผีจากหม้อดิน อีอี
วาวี วาวี
วาวี
เออ วาวี
No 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 วาวี
วาวี วาวี
พี่ออย พี่ออยคุยกับใครอ่ะ
เออคือ
พวกเขามองไม่เห็นฉันหรอก มีแต่ผู้ครอบครองหม้อดินเท่านั้นที่มองเห็นฉัน
พี่ออย
เออคือไม่มีอะไรหรอก พี่คงนอนน้อยจริงๆนั่นแหละ
พี่ออยนี่ทำตัวแปลกๆเนาะ
นั่นดิ
มีอะไรกันอะ ทำไมทำหน้าเหมือนเห็นผีกันเลย
อ้าว บีม มาลองโจ๊กสูตรใหม่ของพี่ออยเหรอ
ใช่ จะมาดูว่าพี่ออยเนี่ยเขาขี้โมหรือเปล่า
ลองดูเดี๋ยวเธอก็รู้
ได้เลย โจ๊กสูตรพิเศษที่หนึ่งค่ะพี่ออย
ได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะ
นี่น่ะเหรอ โจ๊กหม้อดิน กินแล้วพูดภาษาต่างประเทศได้ มันก็ดูธรรมดาเนาะ
อืม ลองดูก่อน
อืม ก็ได้
โอโมมาชิโซ
โอโมมาชิโซ
เฮ้ยออมข่าวนี้เป็นภาษาเกาหลีอะแก
จริงด้วย 어떻게 하는 게요? จะพูดภาษาเกาหลีเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไง แค่โจ๊กเนี่ยนะ พี่ออย
อะไรบีม
มีความลับอะไร บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ ก็คงจะเป็นเพราะหม้อดินละมั้ง
หม้อดินเหรอ
อืมฉันรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าอย่างคนนี้เลยแฮะ
นี่บีมเธอขโมยหม้อดินของพี่มาเหรอ
อะไรกันพี่ออยอย่ามาพูดพล่อยๆแบบนี้นะ ระวังจะโดนฟ้องไม่รู้ตัว หม้อดินเนี่ย บีมซื้อมาที่ไหนเขาก็มีขาย
ฉันไม่เชื่อ นี่มันหม้อดินของร้านฉัน
หืม ของพี่เหรอ งั้นก็พิสูจน์สิคะว่าเป็นของพี่จริง
หืม วาวี่ วาวี่อยู่ไหน วาวี่ วาวี่ออกมาสิ วาวี่
ฉันอยู่นี่ แต่ฉันต้องเชื่อฟังบีมเท่านั้น เธอไม่มีสิทธิ์เห็นฉัน
วาวี่ ออกมาสิวาวี่ วาวี่
ๆ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ เจ้าของตัวจริงเขาต้องทำแบบนี้ วาวี
ค่ะ เจ้านาย
เน่ คุยกับเจ้านายทำเสียงให้มันดีๆหน่อยสิ
ค่ะ เจ้านาย มีอะไรให้รับใช้คะ
จงทำให้คนกินโจ๊กร้านฉันอร่อยจนพูดไม่ออกเลย
ได้เลยค่ะเจ้านาย
ทีนี้แหละ ฉัน ก็จะได้เป็นมหาเศรษฐี
ขำอะไรกัน
อายกกินสักทีสิจะได้รู้ว่าโจ๊กร้านฉันวิเศษแค่ไหน
เออ ได้
จงอร่อยจนพูดไม่ออกไปเลย
หืม
ยกยกเป็นอะไรอ่ะยก อย่าบอกอี
คะเจ้านาย
นี่แกทำอะไร
ก็ทำให้อร่อย
ยกยกเป็นอะไรอะยก
จนพูดไม่ออกยังไงล่ะคะ
หืม ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแกแก้เดี๋ยวนี้เลยนะ
แกไม่ได้แล้วค่ะเจ้านายทำได้แค่ครั้งเดียว
นี่มันโจ๊กบ้าอะไรกันเนี่ย ไม่เอาฉันไม่กินแล้ว ฉันจะบอกทุกคนให้หมดเลยว่าโจ๊กร้านเธอทำลูกค้าเป็นใบ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน หืมแล้วฉันจะมีหม้อดินไว้ทำไมเนี่ยไม่เอาแล้ว
เจ้านายที่คิดจะทำลายหม้อดิน รู้ไหม ว่าจุดจบ จะเป็นยังไง
ฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว
เช้านี้อากาศดีจังเลย บีมบีมออกมานี่สิ
ว่าไงคะเจ้านาย มีอะไรให้บีมรับใช้คะ
มิว มิวอยู่ไหนเหรอมิว มิว
ว้า
มิว
เดินลงมาทำไมเนี่ย ไปนั่งก่อน เขาบอกแล้วใช่ไหม ถ้าเขาไม่อยู่อย่าเดินไปไหน มันอันตราย
ก็ เขาไม่อยากรบกวนมิวทุกเรื่องนี่ แค่เดินนิดๆหน่อยๆ เขาเดินได้
พี่วา
ฟ้า
พี่มิวไปทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวฟ้าดูพี่วาต่อเอง
อืม พี่ฝากด้วยนะ
ฟ้า
อะไรเหรอพี่วา
ฟ้าว่า มิวเขาจะเบื่อพี่ไหม ที่พี่เป็นแบบนี้
ไม่หรอกพี่วา พี่มิวเขาอาจจะแค่เหนื่อยจากงาน พี่ไม่ต้องคิดมากนะ
อืม
หายไปไหนกันหมดเนี่ย นี่พี่มิวมีชู้เหรอเนี่ย
ฟ้า ฟ้าอยู่ไหนหรอ ฟ้า ฟ้าอยู่นี่ไหม
พี่
ฟ้า
พี่วา
ฟ้าอยู่นี่เหรอ ฟ้า ฟ้า ฟ้าผลักพี่มาทำไม
เออคือ ฝนข้างนอกมันจะตกอะค่ะฟ้าก็เลยกลัวพี่วาจะเปียก
อ๋อเหรอ ขอบใจนะ แล้วมิวล่ะ มิวอยู่ไหนเหรอ พี่เรียกหาตั้งนานแล้วแต่ไม่เจอ
เออพี่มิ้วเหรอ ฟ้าก็ไม่เห็นนะ น่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก พี่วาลองไปหาหลังบ้านดูไหม
หลังบ้านเหรอ อืม ลองไปดูก็ได้
ฟ้าเดี๋ยวฟ้าพาไปนะ
ขอบใจจ้ะ
อีกคำนะพี่วาอ้าปากค่ะ
เฮ้ย ช่วงนี้มิวเขาไม่ค่อยอยู่บ้านเลยเนาะฟ้า
เออ พี่มิวเขาน่าจะยุ่งๆเรื่องงานแหละมั้ง ไม่มีอะไรหรอกพี่วา เด็ดนี่เธอ
ใครมาเหรอฟ้า
พี่มิวอยู่ไหม
นี่เธอกล้าเข้ามาถึงในนี้เลยเหรอ คงอยากจะเปิดตัวมากสินะ
ฉันถามว่าพี่มิวอยู่ไหน
ฟ้า นั่นเสียงใครน่ะ แล้วเขาถามหามิวทำไม
สรุปพี่มิวไม่อยู่ใช่ไหม ถ้าไม่อยู่ฉันจะได้กลับ
ไม่อยู่เธอกลับไปได้เลย แล้ววันหลังก็ไปนัดเจอกันที่อื่นนะ
ฟ้า เขาเป็นใครเหรอ แล้วทำไมเขาถึงพูดจาไม่ดีกับฟ้า
มีอะไรหรือเปล่าฟ้า
เมื่อเช้ามีผู้หญิงมาหาพี่มิวที่บ้าน เขาเป็นใคร
เออ
แล้วไหนจะเรื่องที่พี่จับมือถือแขนเขาอยู่หน้าบ้านอีก พี่มิวอธิบายมาเลยนะ
พี่กับบีม เรากำลังคุยกันอยู่ พูดง่ายๆ คือเรากำลังแอบคบกัน
มิวมิว พี่มิวกล้าทำแบบนี้ได้ยังไงพี่มีพี่วาอยู่แล้วนะ ฟ้าไม่คิดเลยนะว่าพี่มิวจะเป็นคนแบบนี้ ฟ้าผิดหวังในตัวพี่จริงๆ
มิว ทำไมถึงทำกับวาแบบนี้ล่ะ
เพราะเขา ทนอยู่กับคนตาบอดอย่างวาไม่ได้ไง เขาต้องการมีชีวิตที่ปกติ แต่วาให้เขาไม่ได้ จนเขาได้มาเจอบีม บีมเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่เหมือนวาแม้แต่นิดเดียว
มิว พี่วา
เขาทนมานานแล้ววา ต่อไปนี้ เขาจะไม่ทนอีกแล้ว
พอได้แล้ว พี่มิวเลิกพูดจาทำร้ายจิตใจพี่วาเขาได้แล้ว ถ้าพี่อยากไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะพี่ก็ไปเลยเชิญเลย แล้วพี่ก็ไม่ต้องโผล่หน้ามาให้เห็นอีก พี่วา
ฟ้า
เป็นไงพี่วา มองเห็นไหมเห็นฟ้าหรือยัง
อืม เห็นแล้ว เห็นชัดมากด้วย
บีม มาแล้วเหรอ
อืม บีมาแล้ว
เรากินข้าวอยู่บ้านก็ได้นะ ไม่เห็นต้องพาออกมาข้างนอกเลย
ก็พี่มิวไม่ได้กินข้าวนอกบ้านมานานแล้วนี่ อุดอู้อยู่แต่ในบ้าน เดี๋ยวก็ป่วยพอดี
ขอบใจนะ เออ พี่เห็นบีมาช้า พี่ก็เลยสั่งอาหารไปแล้วนะ
อืม ไม่เป็นไร สั่งแต่ของพี่วาชอบเหมือนเดิมปะเนี่ย
ก็ใช่แหละ พี่ขอโทษนะ ที่ไม่ได้ถามแกเลย คงเป็นเพราะพี่คิดถึงวาละมั้ง แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างพวกอาหาร แค่ได้กิน ได้ชิมอาหารที่เขาชอบ พี่ก็รู้สึกดีขึ้นมา บีม มาจับมือพี่ทำไมเนี่ย บีม เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มาทำไม คิดจะมาเยาะเย้ยกันเหรอ เสียใจด้วยนะ ตอนนี้พี่สาวฉันกลับมามองเห็นแล้ว ไม่ต้องงอผู้ชายของเธอแล้ว
เธอเหรอ เธอคือแฟนใหม่ของมิวเหรอ
เออ
ทำไม อยู่ดีๆก็ไม่กล้าพูดขึ้นมาหรือไง
จริงๆแล้ว ฉัน ฉันเป็นน้องสาวของพี่มิ้วน่ะ
อะไรนะ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ที่ฉันมาที่นี่ ฉันอยากให้พวกคุณไปที่หนึ่งกับฉันหน่อย
ว้า
มิวทำแบบนี้ทำไม มิวบริจาคตาให้วาทำไม
ก็เขาอยากให้วากลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งไง เขาทนเห็นคนที่เขารักเป็นแบบนี้ไม่ได้หรอก
แล้ววันนั้นที่พี่มิวเจอบีมหน้าบ้าน พี่มิวก็บอกกับบีมเรื่องนี้แหละ บีมเลยห้ามไว้ แต่พี่มิวก็ตัดสินใจไปแล้ว แล้วเขาก็บอกกับบีมอีกว่าห้ามบอกพี่วาเด็ดขาด เพราะว่าถ้าพี่วารู้ พี่วาต้องไม่ยอมแน่ๆ พี่มิวก็เลยอ้างไปว่าคบกับบีมอยู่
ต่อจากนี้ มิวไม่ต้องทำอะไรเพื่อวาแล้วนะ วาจะเป็นคนดูแลมิวเอง
ว้า
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะช่วยหาคนมาบริจาคดวงตาให้พี่มิวนะ พี่มิวจะได้กลับมามองเห็นเหมือนเดิมแน่นอน
ฟ้า ขอบใจมากเลยนะ
ต่อจากนี้ เรามาใช้ชีวิตให้มีความสุขกันเถอะนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน